ดีครับผมมาครับ วันนี้เรามีอาหาร tmr นะครับ การทำ tmr ที่คอกเรา การทำ tmr โดยเครื่องเอารถไถปั่นนะครับ เป็นเครื่อง tmr หนึ่งจุดห้าคิวครับ พอปั่นเสร็จก็จะประมาณนี้ครับนะครับ ครับ ประมาณนี้ดูก่อนนะครับอ่าดู ควายกินดีมากนะครับนี่ครับ ครับควายกินอ้วนมากครับ tmr ของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ มีผสมส่วนผสมสี่ห้าอย่างครับนะครับ พี่น้องนะครับครับดูได้เลยนะครับ ครับ การทำ พี อาร์ ของเราควายกินทุกตัว กินวันละคาบครับวันละครั้งนะครับวันละกระสอบสองกระสอบนะครับ แล้วแต่ตัวควายแล้วแล้วแต่ขนาดควายนะครับ ควายจะกินแล้วจะอ้วนทุกตัวนะครับ ดูได้เลยครับ tmr ประหยัดลดต้นทุนครับ ประหยัดมากลดต้นทุนมากนะครับ เฉลี่ยตัวละร้อยต่อวันนะครับการเลี้ยงควายของเรา ตัวละหนึ่งร้อยบาทต่อวันนะครับ นะครับ ผมดูนะครับ รอกิน tmr นะครับ ดูกินเสร็จเป็นประมาณนี้ครับอ้วนนะครับ ครับผมดูได้เลยนะครับ คอกเราสะอาดนะครับนะครับ ดูนะครับ การจัดการบริหารคอกที่ง่าย ๆนะครับ ให้พี่น้องดูกันเลยนะครับ ครับคอกเราเป็นประมาณนี้นะครับ ครับดูควายตัวนี้กินนะครับ กินดีครับ tmr นะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ โปรตีนก็เยอะพอสมควรครับ เฉลี่ยก็มาสักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับโปรตีนนะครับ ดีเราดีกว่าเราไปหาไปซื้ออาหารกระสอบนะครับกระสอบสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนะครับ มีหลักราคานะครับ ควายผมทุกตัวดูได้เลยครับ ไม่ผอมนะครับอ้วนนะครับ ควายกินอ้วนนอนสุขสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายของควายดี ก็อ้วนครับมีแค่นี้เองง่ายๆนะครับหลักการเลี้ยงควายของผมนะครับ ฝากด้วยครับคอกเล็กๆครับ นะครับวิศวะอินเตอร์ วิศวะฟาร์มนะครับวิศวะฟาร์มยโสธรนะครับ ประมาณนี้ครับ ดูครับควายเล็กๆก็ยังกินนะครับ ดูครับดูดู ดู โอเคขอบคุณครับ